<Okay. S 1> สวัสดีประดานี <im> ้ครับทางนที่กําลังให้เขียนที่ทางภาพสรงการถ่ายท่าสด่านทางทรภาพแห่งซาตลาวในขณะนี้สุนิตาพิมศรสรพร้อมด้วยจัตทรสนทัดิไซบวกขาทั้งสองหนาดที่เป็นพิธีกรในงานวันนี้ บรรดาท่านที่เคารพสำหรับพิธีที่มีความหมายความสำคัญในเมือนี้เป็นภาพแห่งความประทับใจและเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่พวกเขาจะเห็นได้โบว่าจะเป็นการที่พวกเขานันได้มาเต้าโฮมกันอยู่ที่จุดสถานที่แห่งนี้ก็แมนจุดที่ยิ่งใหญ่ของโครงการก่อสร้างขวามิตรภาพลาวไทยแห่งที่หา้าบริคมไซบึงการบึงการบริครมไซสึ่วนปัจจุบันนี้กำลังห่างหากกระเกียมในการาที่นะจะต้นหับ ่านนายกัฐมนตรีแห่งราาณรจักรไทยที่พวมเดินทางมาเข้าห่วมในพิธีที่มีความหมายความสำคัญดังกล่าวบรรดาท่านที่ข้าพก,ก่อบกรที่พิธีของพวกเขาจะเริ่มขึ้นขออนุญาตแจ้งสำหรับว่าลางให้กัรมดาท่านนั้นได้ัทราบ ซึ่งพวกเราคาดว่าเวลาของพิธีแมนจะเริ่มขึ้นในเวลาเก้าโมงหินาทีซึ่งจะเริ่มจากภายหลังทีพนธานนายยมมตรีแห่งาราชจักรไทยได้มาถึงฟังของสาธา,ารณรัฐาระตาริปไตยประสาสนทลาเป็นเทียวห้อยแล้วก็จะเข้าสู่ห่องต้นหับและพบปะกับพนธานนายยมมตรีพันคำวิพาวันนายมตรีแห่งสาธารณรัฐประตประปไตยประสาสนทรลาวซึ่งปัจจุบันนี้ทั้งคณะ ของพวกเขาการนำโดยสพกเมนทานกล่องแก้วไซส์สงครามเจ้าแขวงแขบุหรําไซสพร้อมด้วยขนาการนำก็กำลังล้อทาเพื่อต้นหักขบวนของพนธานพลเอกประยุทธ์จันทร์โอซานายกมนตรีแห่งราชกรไทยที่กำลังจะขี่บัคขามาที่ฟังของประเทศเฮาเจ้าและสำหรับพิธีทั้งการในเซาล์มอนี่เห็นได้ว่าบรรยากาศมีความคึกคืนเป็นพิเศษ เห็นหลายๆท่ทานที่เข้ามารวมในงานก็สัมผัสได้ถึงอากาศที่แข้มของเขตบ้านกล้วยอุดมเมืองปากสันแขวงบริคมไซแมนถือว่าอากาศดีสมควรในตอนนี้แม่แล้วสําหรับคําขวรของแขวงบริครมไซมีอยู่ว่าแขวงบริคมไซทินยูโตเสาหลาเสาเมือยงามโสภาไม่เกศนาคาแพงแพงพลังงานไฟฟ้ามีทงนากว้งไก่ไหวพระบาทโพนสัน ผ่าเมืองงามสงา่าคนลือซาเก่าเอิญแดนกุลาบปากสันเจานี่เป็นคำขวัญของแขวงหรือหลายๆทานก็อาจจะูบว่าแขวงบริครรไซมิสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆแห่งและหนึ่งในนั้นที่เป็นซื่อเสียงที่หลายคนอยากจะมาเห็นนั่นก็แมนน้ำสองสี แม่แล้วและที่สําคัญก็แม่นมาที่แขวงบอลคําซดยโดยเฉพาะก็แม่นเมืองปากสันต้องได้เห็นดอกกุหลาบที่สวยงามของเมืองปากสันแห่งนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งอกว่าจะเป็นการไปกราบไหวพระบาทพ้นสัรหรือว่าไปท่องเที่ยวทางธรรมชาติก็แม่นน้ำตกตาดบรตรท่านแขกที่มีเกียรติที่อยู่ณที่นี่และท่านผู้สมที่พร้อมให้เกียรติตามพับสมการท้ายทอดสดในขณานี้ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่พิธีอย่างเป็นทั้งการพวกเขาทั้งสองขออนุญาตในการอ่านวาละ นำเสนอเกี่ยวกับวาระต่างๆที่จะเกิดขึ้นในมื้อนี้ให้กับประาธานได้ัทราบนสดนตอนนี้ขอเสิร์ฟประธานรับชมภาพบรรยากาศภายในงานของพวกเขาซึ่งปัจจุบันนี้โดยเฉพาะเมนทางการนําของพวกเฮากเมนได้มาถึงตั้งแต่เศร้าเพื่อก้าเกี่ยมเข้าสู่พิธีที่มีความหมายความสําคัญนั่นก็คือพิธีวางศิลาฤกโค้งการก่อสร้างขัวากล้ามน้ําของโดยโเฉพาะแมนขวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่5บริคมไซ์บึงการบึงการบริคมไซ บรรดาทานที่เข้าร่คือบรรดาทานได้เห็นสําหรับรูปภาพที่ได้มีการออกแบบมาของขวามิตรภาพแห่งที่หาซึ่งก็เห็นได้ว่าได้เห็นแนวความคิดที่มีความสั่งสรรและมีความสวยงามซึ่งแนวความคิดของการออกแบบทั้งสถาปตัตยกรรมแม่นเป็นการผรสมผสานแนวความคิดทางด้านโครงสร้างโดยเสาลักของขวามันได้น้ำเอาหู้ทรงของแขนที่เป็นดนตรีพื้นเมือง ของประเทศลุมม่น้ำของมาเป็นแห่งประดานใจในการออกแบบเส้งแขนถือเป็นสัญ,ญลักษณ์ที่ซื่อให้เห็นถึงวัฒนธรรมและหิตขรงประเพณีอันดีงามของประเทศลุมม่น้ำของเนื่องจากเป็นเครื่องดนตรีที่อยู่คู่กับประชาสนสองประเทศลาวและไทยมาแต่ดนานและมีวิธีการเฮ็ทีปานีดละเอียดอ่อนและนอกจากนัน้นแขนก็ยังให้ทํานองที่มวนหูและมีเอกลักษณ์เฉพาะสามารถที่จะ ประสานเสียงในตัวเองได้และมีรูปแบบทํานองที่คึกขึ้นมวลซื่นพะเขาจะเห็นได้ว่าในงานสั่งสรรหรือดนตรีพื้นเมืองลาวนี้จะขาดบ่ได้ก็แเมนเสียงแขนและนอกจากนั้นแคนเสียงแขนเสื้อซาดลาวก็ได้ถือรับฮองให้เป็นมรดกโลกทางด้านวัฒนธรรมจากองค์การยูเนสโกนําอีก จากน้องนงเยาวชนศูนย์วสสัฒนธรรมเด็กแขวงบริคำไซการต่อไปขอเชิญสมดดาทานหับสมวิดีโอเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของโครงการก่อสร้างขวามิตรภาพลาวไทยแห่งที่5ขอเชิญสมดดาทานติดตามหับสม โค้งการขวามิตรภาพลาวไทยแห่งที่5บริคํามไซบึงการมีจุดเริ่มต้นที่ประเทศไทยบริเวณทางหลวงหมายเลขที่2 2 2กิโลเมตรที่1 3. 3. ห้อยสบวก430แขวงบึงการมุ่งหน้าไปสู่ที่ตะเวนตกตัดผ่านทางหลวงสนมบทของเทศบาลเมืองบึงการทางหลวงสนมบทบก,ก3 0 1 3และทางหลวงหมายเลขที่2 12ข้ามแม่น้ำของด้วยขวมิตรภาพแห่งที่5 เข้าสู้สปปลาวและสิ้นสุดโครงการที่ทางหมายเลขที่13ใต้แขวงบริคำไสระยลทางรวม16.3 4กมิโลเมตรโดยแนวเส้นทางจะเชื่อมต่อกับทางหลวงแห่งชาติเลข8ออกสู่ภาคกลางของสสอเวียดนามส่วนทิตตเบตออกเสียงเหนือจะเชื่อมต่อสายทางหลวงแห่งชาติหมายเลข1ดีและทั้งหลวงแห่งชาติหมายเลขเจออกสู่ทางภาคเหนือของสสอเวียดนามและภาคใต้ของสปปจีนเป็นการเปิดประตูการค่า และสุงญูส่งเสริมการเสื่อมโยงอย่างบรยุดยั่งในอนุภาคขพื้นลุมแม่น้ำคลองรูปแบบขัวเป็นประเภทขัวแขวนคอนกรีตอัดแหงที่มีหุบรงแบบกับ e x t r a d o e ดรอปพรีสตรีทคอนกรีตรซึ่งผสมประสานระหว่างการนำสาพื้นของขัวคอนกรีตอัดแหงที่มีหุบรงแบบกับกับการนำสาเสาลักและสายเคเบิลของขัวแขวน เพื่อสวยในการ้องทับน้ำหนักของขัวโดยพื้นขัวจะทายอนน้ำหนักบางส่วนลงไปที่ตีนเสาและระบบฐานของขัวในขณะที่สายเคเบิลจะห้องทับน้ำหนักที่เหลือและโอนท้ายไปหาเสาของขัวลงไปสู่ระบบฐานของขัวเพดให้โครงสร้างของขัวมีความโปร่งใสและมีเส้นสายถึงงดงามแบบขวัวแขวน ขัวได้ครับการออกแบบทั้งสถาปตัตยกรรมให้มีความงดงามโดยเสาลักของขัวได้มีการน้าเอารูปทรงของแคนที่ประชาชนสองฟังแม่น้ำของนิยมนํามาไสเป็นเครื่องดนตรีพื้นเมืองประเภทหนึ่งมาเป็นแห้งบันดาลใจในการออกแบบเพื่อแสดงให้เห็นถึงความเบิกบานมนซื่นความสวยงามและวัฒนธรรมอันดีงามของทั้งสงประเทศ การก่อสร้างขัวเมนนำไส้เทคนิคทางวิศวกรรมที่ทันสมัยเริ่มต้นโดยการก่อสร้างเสาเข็มเจาะในแม่น้ำของแล้วติดตั้งเบตงแผ่นพื้นพรีแคสแตรบและเบตงขอบตีนเสาพรีแคสเกิร์ตเพื่อก่อสร้างฐานและตีนเสาของขัวขั้นตอนต่อมาเมนการก่อสร้างพื้นขัวด้วยวิธีคานยืนสมดุลหลังจากนั้นแมนก่อสร้างเสาลักถึงตีนเสาของขัว ซึ่งจะก่อสร้างไปพร้อมก,กันกับการก่อสร้างพื้นขัวเพื่อให้สามารถเชื่อมต่อกับสายกาบละวางเสาและพื้นขัวได้โดยการก่อสร้างขัวในแม่น้ำา่องจะดำเนินการไปพร้อมๆกันทั้ง4เสาวรวมทั้งการติดตั้งระบบติดตามขวดกาพฤติกรรมโครงสร้างของขัวเพื่อใช้สำหรับการติดตามสมภาพของโครงสร้างของขัวด้วยระบบออนไลน์ได้ตลอดเวลาอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ การก่อสร้างได้ดำเนินมาตั้งแต่ต้นปี2001และปัจจุบันมีความคืบหน้าหลายกวัว56ส่วนหอยคาดว่าจะก่อสร้างให้สำเร็จและพร้อมให้บริการในต้นปี2004และในมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สำคัญของสอปป,ปลาวและราชอาณาจักรไทยในการห่วมกันในพิธีวางศิลาึกษัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่5บอนิคัมไซบึงการ เพื่อเป็นขีดหมายแห่งการทัดแน่นสายพันธมิตรภาพที่มีมูลเสื้อระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นขอเสียงต้มือสมเยิยและดัานกอมมนวิดีโอที่นำเสนอเกี่ยวกับความ oh, เป็น <hi. S 1> มาแในรายละเอียดของโครงการก่อสร้างความมิตรภาพลาวไทยแห่งที่5 บริครมไซบึงการบึงการบริกรมไซรวมไปถึงประวัติความเป็นมาหูปแบบของการก่อสร้างและแห้งบดานใจในการที่น้ำเอาแคนซึ่งเป็นเครื่องดนตรีพื้นเมืองมาออกแบบนำไส้เข้าในการก่อสร้างขวัวให้เป็นเสาลักของขัวแห่งนี้บรรดาธานทีคารลพได้เลิกงามยามดีแล้วถือโอกาสดังกก่าขอเฮียนเซิร์นพนธารนานยกมนตีทั้งสองประเทศให้เกียรติขึ้นสูเวทีเพื่อพร้อมกันวางศิลาฤกษ

ได้เวลาแล้วเถือ,อการนี้ขอเียนเซินพนธานในหยกมุนตีทั้งสองประเทศให้เกียรติโยดอกไม้าสามครัง้งใส่แทงสีละลึกขอเียนเซิน ขอแสดงความสมมเสยอย่างสุดใจลำดับต่อไปขอเชินเสนญประธานในายมงมติทั้งสองประเทศให้เกียรติเข้าสู่จุดสำหรับการกดปุม่มเพื่อเปิดยางเป็นทางการสำหรับขวามิตรภาพลาวไทยแห่งที่5บริคมไซบึงการบึงการบริคมไซ ซึ่งถือโอกาสดังกล่าวนี้เงียนเซิร์นมาดาทานกาเกียมเพื่อพร้อมกันนับถอยหลังเป็นสัญญาณให้แกพผนธา,านในยกมนติทั้งสองประเทศได้ห่วมกันกดปุม่มเปิดโครงการการก่อสร้างอย่างเป็นทางการพวกเขาจะเริ่มนับจากห้าลงมาเนื่องจากว่าขวาแห่งนี้เป็นขวแห่งที่ห้าของสาธารลนานรัฐปราสาธิปไตยประสาชนลามาเริ่มจากหา้าสี่สามสอง่กอากดปุม่ม แล้วนับบัดนี้ขอหมายความว่าโครงการการาก่สร้างความมิตรภาพเราไทยแห่งที่หาได้เปิดอย่างเป็นทางการและเพื่อความเป็นสิริมงคลในโอกาสดังกล่าวนี้ขอถือเป็นเกียรติเฮียนเซิรพนผานานพันคำปิภาวันนายยกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐภาษาที่ปะตปะไถปัสสุลลาวให้เกียรติลันข้องเก้าบาทขอเฮนเซิน ได้เวลาแล้วก็ยังเชิญพนธานนายยกมตรีพันคำวิภาวันห้เกียริลันคงหนึ่งสอง ต่อไปนี้ก็จะเป็นการถ่ายภาพเป็นทีละเนื้อคอถือเป็นเกียรติยนเสริญคณะทั้งการฝ่ายลาวและไทยให้เกียรติขึ้นสุเวทีหว่วมไทยหูบครับพระธานนายยกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศลาวและไทย,ไทยขอเกียน,นิเสริญซึ่งต่อไปแมนภาพแห่งความประทับใจคณะการน้าแห่งสาธา้ารณรัปราชาธิปไตยประาาชนลาวและการน้าแห่งราชจักรไทยหว่วมกันถ่ายภาพเป็นทีละเนื้อ ซึ่งปัจจุบันนี้พวกเขาอยู่ในทางกางความอบอุ่นของทั้งสองประเทศที่ได้อบกอดเอาเ่งกันและกันพร้อมกันเพื่อรวมกันพัฒนาเฮดให้การพัฒนาของสองประเทศพวกเขามีความยืนยงและเข้มแข็งและพวกเขาก็ได้มีมูลเสื้ออย่างยาวนานในการหัดแน่นความสามาคีฉะนั้นขอเสียงตบมือสมเสยจากบรรดา,า,นนาท่านนทีนี้อีกข้างหนึ่งและดังคนกใกลใ้ๆนี่ขอมีภาพแห่งที่ห่างแห่งนี้ก็จะได้เปิดนำไส้อย่างเป็นทั้งการและก็ ในเห็นถึงสายสัมพันธ์ที่ดีไม่ติดจิตมิตรภาพระว่างสองประเทศลาวและไทยภายหลังทีถ่ายภาพสําเร็จแล้วก็ขออนุญ,ญาตเยนเซิรนพนันทานนายกมตรีทั้งสองประเทศให้เกียรติสมการวางแสดงรูปภาพข้อมูลทั้งด้าน หลังตืมเพื่อก้าเกียมที่จะได้เดินทางต่ออีกตืมเนื่องจากว่าพวกเขายังมีพิธีวังศิลลึกโครงการการกสร้างขวามิตรภาพลาวไทยแห่งที่5ซึ่งจะจัดขึ้นอยู่ทีบึงการภายหลังที่พิธีของพวกเขาใกล้จะสิ้นสุดลงฉะนั้นอีกครั้งหนึ่งขอเฮียนเซิร์นสำหรับพนธานนายมนตรีทั้งสงประเทศ สำหรับคณะกรรการนำไฟล์รับของพวกเขาก,การาบเตรียมสําหรับาท่านที่จะไปม่วมพธิธีอยู่ที่จังหวัดบึงการส่งอีกจะน้อยบรรดาทานแขกที่ไม่เกีรติที่อยู่นาทีนี้ก็จะได้ฮับสมภาพสัญญาณจากทางฝั่งจังหวัดบึงการราชนาจักรไทยในพธิธีที่มีข้อหมายความสําคัญก็คือพธิธีวางศิลาหลุโครงการก่อสร้างความเิ็นภาพลาวไทยและขออนุญาตแจ้งบัลลารา์เตมอีกสําหรับ หลังจากที่พระธานนายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศได้ห่วมกันห่วมหับสมหูปภาพโครงการก่อสร้างเป็นเทียบห้อยแล้วก็จะได้เดินทางไปยังฟังจังหวัดบึงการราชนาจักรไทยแม่แล้วและสำหรับทานแขกที่ม่เกียริที่อยู่ในหนาที่นี้ก็ขออนุญาตเงียนเซอร์มดาทานนั่นอยู่เพื่อหับสมสำหรับบรรยากาศของพิธียูทีจังหวัดบึงการอีกตืม